คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ตุ้มตูรุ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 มสวัสดีครับท่านผู้ชมนะ อยู่กับต๋อยเหมือนเดิมเลย โอ้โห มาวันนี้กับวันเศร้าๆเหงาๆ ทุนละสองพันกว่านะ เดี๋ยวจะปั้นให้ดูถึงหมื่นเออ มาดูกันไว้ ไอ้หนู โอ้โห บอร์ดคู่ บอร์ดคูณห้าว่าไง บอร์ดคูณห้าเรียบร้อยผม นิ่มๆไปดิ เข้าครับผมเข้า เดี๋ยวปั้นให้ถึงหมื่นเลยนะ วันนี้ของดลงเยอะๆ ละกัน <laughs> บาคาร่าสายฟ้านะครับผมจากค่าย Evolution Gaming นะ เหมือนเดิมนะ ลงสองร้อยอ่ะ สองร้อยอัน โอ้ย เจี๊ยแม่งแดงไหล เอ๊ะน้ำเงินไหล เมกอด อีสัตว์มาแต้มเดียวแล้วหลบว่ะเชอะไร ก็ผมเข้าอะครับ แจกสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้โหเก้าอ่ะเฮ้ยเป็นไปได้ เป็นไปได้อะ โอ้โหแล้วนะ ไม่เป็นไรเราไม่เคยย่อท้อไปต่อนะครับผมกับฝั่งเงิน เรียบร้อย จะเจ๊งหรือจะอยู่ เออ มาดูเลยแล้วกัน เออ มา หนึ่งศูนย์ฟ้าผ่ามาหน่อยติดคูณเปี้ยงปั้ง เออ ติดคูณเปี้ยงปั้งนะ ไม่น่านะ ไม่น่าโอ้โหติดคูณเปี้ยงปั้งไหม ติดโอ้โห เก้าหัวใจเก้าหัวใจติดเรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยผมเก้าหัวใจไหมฝรั่งยาโอ้โหเรียบร้อยผม เกือบแล้ว เกือบได้กินคูณสาม ไม่เป็นไรไม่เคยย่อท้ออยู่แล้ว เออมา เงินอยู่แล้วแดงไม่น่าไหลยาว ไม่ไม่น่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เลยแต่คนลงน้ำเงินเยอะคิดเหมือนผมเยอะเป็นไงผมลงก่อนนะไม่เชื่อดูได้ อ่ะ ลุย ศูนย์ สองร้อยสองร้อยตาสองร้อยนะ ปะโอเค โอ้โหห้าว่ะ เพื่อนเอ้ย คูณห้าว่ะคูณห้าคูณคูณโอ้ เหี้ยแดงไหลว่ะเพื่อนเอ้ย โอ้โหรัวๆเลยน่ะเสียวรัวเลยน่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาสองร้อยในทางของฝั่ง อ่าบักเกอร์เจ้ามือนั่น เรียกว่าเจ้ามือ เฉยมา ต้องได้เติมเพิ่มแล้วเนี่ยเติมเปล่าวันนี้คุณเติมหรือยังปะ ถ้ายังไม่เติมนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะ โอ้โหสองแต้มมาไงวะห้าแต้ม โอ้โหเจ็ดแต้มว่ะ โอ้โหพอกูลงสวนแม่งเสือกมาสวนตามกู โอ้โห My God ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดูดูโอ้โหเรียบร้อยเอาตามเขาบ้างนะ ทุนน้อยแนะนำให้ตามนะเอางี้ดีกว่าสเต็ปเล่น ขั้นตอนที่หนึ่งทุนน้อยต้องให้ตาม ข้อมูลจริงจัง มา โห ไปเยอะอยู่นะมันก็เยอะอยู่นะ โอ้ห้าแต้มว่าไงวะห้าห้าเท่า ห้าแปดแต้มไอ้สัตว์โอ้โหเรียบร้อยผม เฮ้ย เป็นไปได้ เป็นไปได้เพื่อน เป็นไปได้ไงเนี่ย ไม่น่านะ น่าน่าโยกกลับ ขอวิเคราะห์ก่อนวิเคราะห์วิเคราะห์ โหทำทรงวิเคราะห์ไอ้ต่อย เสียไปแล้วนะ เสียไปแล้วนะพันหนึ่งอะ ขนาดเล่นทุนน้อยเสียไปแล้วพันหนึ่ง มาค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพื่อน เรียบร้อยผม อะไรมันจะอยากก้าวก็แล้วเรียบร้อยผมเข้ามาไหลมาเออ ไหลมานะ ซ้ำอย่างเงี้ยซ้ำบอกเลย ซ้ำ มาอย่างเงี้ยซ้ำนะ เออลงซ้ำไปเลย แงงงอกขึ้นมา น้ำเงินอีกทีหนึ่ง นะ เดี๋ยวรอดู ละกัน มา ลุยฟ้าผ่ามาปู้ปวางโอ้โหสามใบฟ้าผ่ามาสามใบนะ โอ้โห ไม่น่าโอ้โหก้าวอะไรเข้าตรงนั้นโอ้โหเรียบร้อยผม ผิดพลาดหมดเลยทางเทคนิค ร้อยเละ เละเป็นโจ๊ก มา สลับเหรอเออยังไงน้ำเงินนะ ยังไงก็น้ำเงินใจอยู่ที่น้ำเงินยังไงก็น้ำเงิน อืม สามสองหนึ่ง ขึ้นไหมขึ้นไหม เดี๋ยวคลิปหน้าปั่นทุนพันหนึ่งเลยเอ้ยปั่นทุนพันหนึ่ง จะขึ้นเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูกันอันนี้ขำๆนะ ขำเหรอ มึงขำเหรอโอ้โห เพื่อนเอ้ยเรียบร้อยผม เจ็ดแต้มเรียบร้อย หมาไม่แดกเลย โอ้โห แดงต่อดิอ่ะ แดงมึงก็น้ำเงินหลบกูอะไอ้เหี้ย เอามาดิมาดิ กลัวที่ไหนเอางี้ดีกว่ากลัวที่ไหน หนึ่งศูนย์เรียบร้อย สองแสนกว่านะ ในฝั่งของทีมแดงทีมแดงสองแสนกว่า มา สี่ใบเหรอสี่ใบมีโอกาสลุ้นอยู่นะคูณหกติดให้หน่อยไอ้ยคูณแปดติดให้หน่อยโอ้โหคูณแปดว่ะติดจริง ติดจริงว่ะโอ้โห Shit bro what the fuck เฮีย พอร์ตนี้หกล้านนะ เฮีย โคตรงง เฮียอะไรวะเนี่ย คูณหกสี่นะ เฮียให้กูลงนี่ ระเบิดเถิดเทิงไอสัตว์บอกเลยเมื่อกี้กูลงนั้นระเบิดเถิดเทิง โอ้โห กูออกอะไรทุกทีเลยอะไรวะมึง โอ้ ร้านจริงร้านจริงโอ้โหสี่ เรียบร้อยโอ้โหหลบทุกทางไอ้เหี้ย หลบกูทุกทาง ต่อยหมดตูดของจริง ยังตรงคอนเซปต์นะคอนเซปต์ชื่อช่องโอ้โหต่อยหมดตูดไอ้เหี้ย หน้าตั้งเลยสัตว์ นะ โอ้ ไม้เดียวล้านหนึ่ง <laughs> ไม้เดียวล้านหนึ่ง มีที่ไหนมีที่นี่นะ มีที่ไหนมีที่นี่เกิดขึ้นแล้ว แต่กูแม่งลงพลาดไม่เป็นไร เสียวอยู่เสียวอยู่ โอ้โหเนี่ยมัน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 เป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างเงี้ย มึงดูมึงดูแล้วกันโอ้โหเรียบร้อยผมเก้า เรียบร้อยเข้าอยู่เข้าอยู่ใจเย็น นำให้ด้วยนะคะมีคนบอกให้นำว่ะ เราก็ไม่กล้านำซะด้วยสิดู เราก็ไม่กล้านำด้วยสิ ใจเย็น เล่นอะไรใจเย็นนะเออ มา ล้างพอร์ตไหม ไม้แค่สองหมื่น ได้มาล้านหนึ่ง โอ้โห เดือดเกิน เดือดเดือดเอ้ย โอ้ยเฮียนี่แจกคนเร็ว ให้พ่อมึงเล่นเหอะไอ้เฮียแจกเร็วสัตว์อื้อหือ พึบพับพึบพับกูโดนแดกไอ้เฮีย วันนี้มันไม่ใช่วันของเราหรือเปล่าเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล้างพอร์ตไหมห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยล้างพอร์ตเลยไหมเดี๋ยวก็เติมเพิ่ม เดี๋ยวก็เติมเพิ่ม มา ฝาผ่ามาหน่อยปุ้ง เอามาหน่อย แจ็คทูแจ็คหูบอดไว้บอดไว้ไอ้หนุ่ม โอ้เจ็ดว่ะเฮ้ย เอาเรื่องเพื่อนเอ้ย กลับเข้ามาแล้วอ่ะ หืม มีเสียงอีกไหม แปด เจ็ด ลงร้อยหนึ่งอะ ลงร้อยหนึ่งเอ้ยลงร้อยหนึ่งอะ สองร้อยแล้วกันมา ชิวๆละสองร้อย จะได้หรือเปล่านะ มาทุนน้อยทุนน้อย สเต็ปน้อยคอยนานสเต็ปน้อยคอยนาน เอ่อฝรั่งเข้าโอ้ยเจ็ดเจ็ดแต้มว่ะเรียบร้อยเจ็ดแต้มชนะอยู่ดีนะโอ้โหเข้ามาละ เอ้ยอะไรมันจะขนาดนั้น อะไรมันจะขนาดนั้นนะ อืม มา อยู่กับไม้สุดท้ายแล้วกัน ขอมันตีขึ้นมาขอให้มันตีขึ้นมานะไม้สุดท้ายแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ เบรกไว้เท่านี้แหละเดี๋ยวแม่งแตกว่ะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวกูเติมเพิ่มไอ้เหี้ยไม่ง่วง สายอัดต่อยสายอัดโอ้โหเจ็ดแต้มเรียบร้อยผม เจ็ดแต้มอ่ะไอสัตว์โอ้โหเรียบร้อย บอกเลย ทีนี้กินน้อยกินน้อยคอยนานไอ้เหี้ย กินน้อยคอยนานนะ น้ำเงินไหลก็ต้องน้ำเงินต่อเฮ้ยมาขออีกดิขออีกดิเออขออีกดิ ไหลท้ายเกมนี้ไหลท้าย โหแต่แม่งคูณหกสิบสี่นั้นเดือดจริง เดือดจริงเพราะผมเหมือนเหมือนเคยโดนไปโดนไปแล้วนะรอบนึง ที่ไม้เดียวแปดหมื่นกว่าเออลองไปหาดูกันได้ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้นะจำไม่ได้เลย มา กลับมา โอ้โหคูณสองว่ะ เจ็ดสามปลอดไปหนุ่ม โอ้ห้าเรียบร้อย สวยงาม โอ้โห เงินน้อยกินหนักบอกเลยแค่นั้นแหละ สำหรับวันนี้ฝากเท่านี้แหละใครเพื่อนคนไหนสนใจนะลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิม จุ๊บจุ๊บ
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ